เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ เพลงนี้เนี่ย น่าจะทราบกันแล้วแหละนะ หลายคนหรือเปล่า <laughs> เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของพี่เท่งนะคะ พี่เท่งเถิดเทิงนะ ก็เพลงนี้มีชื่อว่าไม่เมาไม่กลับ ซึ่งมันเป็นเพลงที่แกร้องในรายการ หนึ่งนะคะ รายการหนึ่งนะ ซึ่งตอนนั้นคือแบบ energy คือแบบสนุกมาก แต่ก็ไม่คิดว่าพี่เท่งจะเอามาทำเป็นเพลง นะ ซึ่ง ก็อยากรู้ว่าถ้าเป็นเพลงแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตอนที่มันเป็นประโยคนั้นก็คือฮิตมากประโยคนั้นน่ะ โอเคมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ โอ้โห
กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ ไม่ต้องมาเฝ้าเพราะกูไม่หาย กูไม่ไปไหนเพราะกูจะเมา
โอ้โห
ปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยกูสักวัน ทั้งน้ำทั้งควันให้มันม้วนหลาย My happiness is never die.
โอ้โห
Hey freestyle I want to drunk.
โหดมาก
อารมณ์มันชิวให้ feel มันใช้ ใครฉุดไม่ไปช้างลากโซ่ขาด มันต้องสนุกเฮ้ยอย่าลุกคาด ขอยื่นคำขาดวันนี้จะเมา
โอ้
เฮ้ยเพลงมา กำลังล่องลอย ค่อยๆติดลมกลางปีกและลมแล้วบินไปชมดวงจันทร์แล้วแวะวิมานชิมพลี
เฮ้ย
พญาครุฑเพื่อนเก่าอยู่กับสาวกากีนั่งดื่มวิสกี้ตั้งนานสอง แล้วบินลงน้ำแวะทำชาละวันคุยกันเรื่องรายวันจอมควันวิมาลาแล้วบินไปกรุงลงกาหาแม่สีดาคนดี อารมณ์มันชีวิต feel มันใช่ ใครฉุดไม่ไปช้างลากโซ่ขาด มันต้องสนุกเฮ้ยอย่ารุกคาด ขอยื่นคำขาดวันนี้จะเมา ปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยกูสักวัน ทั้งน้ำทั้งควันให้มันม้วนหลาย My happiness is never die. Hey freestyle I want to drunk. เองมาพี่น้อง
โอ้โห <laughs> เออ
กำลังล่องลอย ค่อยๆติดลมกลางปีกลั่นลมแล้วบินไปชมดวงจันทร์แล้วแวะวิมานชิมพลี พญาครุฑเพื่อนเก่าอยู่กับสาวกากีนั่งดื่มวิสกี้ตั้งนานสองนาน แล้วบินลงน้ำแวะทำชาละวันคุยกันเรื่องรายวันจอมควันวิมาลาแล้วบินไปกรุงลงกาหาแม่สีดาคนดี กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ ไม่ต้องมาเฝ้าเพราะกูไม่หาย กูไม่ไปไหนเพราะกูจะเมา กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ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 
<laughs> เออโอเค อ่ะก็เป็นเพลงที่ <sighs> อืม อ่ะโอเคปรับอารมณ์ละ นะ อ่ะเพลงนี้นะคะไม่เมาไม่กลับคือเราเนี่ยไปเจอมาก็รู้แล้วแหละว่า เป็นยังไงเนาะแต่คือประโยคคำว่าไม่เมาไม่กลับเนี่ยมันดังมาอยู่แล้วมันเป็นประโยค signature พี่เท่งด้วยนะตอนนั้นณตอนนู้นนะ ทุกวันนี้ก็แบบ มันก็เป็นเหมือนลายเส้นว่าแบบถ้าประโยคนี้ขึ้นมาก็คือของพี่เท่งเนาะแต่คือเราไม่ได้คาดคิดว่าพี่เท่งหยิบยกเอาประโยคนั้นอะมาทำเป็นเพลงแล้วเป็นเพลงที่แบบ feel ได้มากคือ เห็นภาพแบบ moment ได้มัน โอ้พูดไม่ถูกอะคือไม่คิดคือตอนที่เป็นประโยคเนี้ยมันมีความเป็น energy ของการแบบ หนหวยอะถ้าภาษาอีสานก็แบบเหมือนแบบ ถ้ามีคนตื้อมากๆก็แบบว้าย กูยังไม่เมากูยังไม่กลับเป็นฟีลแบบ คือแบบ ติด feel รำคาญว่าแบบคะยั้นคะยอให้เรากลับทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคก็คือ part นี้เป็น part ที่ตอนเราฟังครั้งแรกถ้าใครจับสังเกตได้นะคือเราอะ รู้สึกว่าดนตรี part นี้มันมีความคล้ายคลึงเพลงแบบแตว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 อะไรน่ะ คุ้นๆเนาะ ซึ่งเราก็แบบเฮ้ย มันเป็น feeling จังหวะทำเพลงคือ feeling มันได้อะ แล้วพอเพลงมาคือ ว่ะ หรือเปล่าวะคือมันเป็นจังหวะแบบใช่เพลงนั้นหรือเปล่ามันมีความคล้ายคลึง เห็นไหม เห็นไหม
กำลัง
แล้วอันเนี้ยคือฉันอึ้งมากกรรมการอึ้งคือแบบฉันแบบงงไปเลยคือก็คือรู้แหละว่าตัวหัวคำอ่ะก็คือ part นี้เป็น part ที่เราแบบงงไปเลยแล้วก็ เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์ดนตรีเซอร์ไพรส์มากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าแบบ มีจังหวะให้พี่เท่งได้ปล่อยของอ่ะคือเราก็แบบ เหมือนพี่เท่งแกมีของอยู่แล้วอะแต่แบบแค่แกไม่ได้เอามาใช้ตรงส่วน นี้เฉยๆอะแล้วทีนี้พอเพลงนี้ออกมาเนาะคือเขาทำดีมากเลยอะคนทำเพลงดนตรีคือเข้าใจแล้วก็แต่งเนื้อหาเพลงได้แบบ ได้มากคือบอกเลยนะว่าเพลงเนี้ย เข้าถึงคน สายเมา แน่นอนแล้วดนตรีมี mood ให้แบบ มี mood ให้ dance มี mood ให้หยุด แบบ มันคือมันเป็นเพลงที่ ครบอะครบจริงๆชอบ part นี้คือแบบมีความเป็นแบบ เรเก้ สายเรเก้อะดนตรีแนวเรเก้อะ
ร่องลอย ค่อยๆติดลมกลางปีกและลมแล้วบินไปชมดวงจันทร์แล้วแวะวิมานชิมพี
แล้วคือแบบพี่คือถ้าไม่ได้แบบเราอินกับดนตรีแล้วเราจะรู้เลยว่าเพลงทอด part เนี้ยพี่เท่งแกแบบปล่อยของแบบ energy แบบลูกทุ่งลูกใจ เลิศนะทำเพลงดีเด้อ
พญาครุฑเพื่อนเก่าอยู่กับสาวกากีนั่งดื่มวิสกี้ตั้งนานสองนาน แล้วบินลงน้ำแวะทำชาละวันคุยกัน
ชอบอ่ะดนตรีได้มากแล้วแบบชอบ part นี้อีก part หนึ่งคือแบบ คือมันเป็น energy แบบว่าก็ขายอ่ะ hardcore มาก แล้วชอบ ชอบดนตรีชอบทุกอย่างแหละ <laughs> energy มันชอบอะนะ
เองมาพี่น้อง
คิดว่าแบบ เพลงคือมันจะเป็น part เพลงมาพี่น้องอะแล้วทีเนี้ยดนตรีก็คือเหมือนปล่อยให้ทางดนตรีได้แบบโชว์ skill อะเนาะซึ่งเราก็คิดไว้เลยแบบดนตรีมันคุ้นๆจังวะพอมา part เนี้ย part ก่อนจบคือ ได้เรื่องมาก
กำลังล่องลอย
ชอบอ่ะ แล้วคืออันนี้มันเป็น เนื้อหาคือเราหา MV ไม่เจอเราอาจจะแบบ MV ยังไม่ได้ทำด้วยหรือเปล่านั่นแหละแต่ว่าบอกเลยนะว่าแบบเรา อยากเห็น MV อ่ะจะเป็นแบบไหนแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเพลงนี้ก็คือได้เรื่องมากดีมากแล้วแบบทำดนตรี ดีมีจังหวะให้แบบคนฟังหรือคนที่เมาหรือวงเล่าอย่างเงี้ยได้แบบได้จอยมีจังหวะให้หยุดแบบ หายเต้นอะจังหวะแบบ break down อะไรเงี้ยคือมันเลิศอะทำดีอะนะนี่เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นของเรานะคะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจนะก็แนะนำอะในสายวงสายเมาจะเมาในรูปแบบของดื่มหรือ ควันเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบตอบโจทย์นะ ให้ลองฟังดูนะจ๊ะ ก็เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นของเรานะอาจ จะ ตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความคิดเห็นเนาะ ก็ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างสามารถคอมเมนต์บอกหรือแนะนำอะไรก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ